นี้เป็นพรม ตรงรุ่น ซึ่งตัดจากโรงงานโดยตรง ใส่กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพียงบอกว่ารถ Toyota Fortuner Pajero MU-X หรือเป็นรถกระบะรถแคปรถ4ประตู สามารถสั่งตัดได้ทุกรุ่น และตัวนี้จะเป็นพรมที่หนา ป้องกันรอยขีดข่วน สามารถที่จะโดนน้ำและทำความสะอาดได้ และข้อดีของเราการรักษาใช้งานค่อนข้างง่าย และอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 5 ปี โดยปกติทั่วไปตัวนี้จะเป็นพรมแบบ ทั่วไปจะไม่มีใยแต่ถ้าเราเสริมใย ปุ๊บตัวนี้สามารถที่จะยกเทฝุ่นได้เลย แล้วข้อดีของเรา เป็นราคาพิเศษจากโรงงานโดยตรง โดยที่ว่าจะไม่ผ่านร้านประดับยนต์หรือผ่าน ร้านทั่วไปในแต่ละจังหวัด ตอนนี้ โดยทั่วไปแล้วถ้าเราสั่งปุ๊บบริษัทจะตัดให้เสร็จปุ๊บเราจะส่งถึงบ้าน แล้วท่านสามารถที่จะ จ่ายปลายทางได้เลย